เออโบมีปัญหาว่าจัด ตารางการกินไม่ไม่ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อ่า
ค่ะแล้วก็บางครั้งมันก็จะเครียดอะค่ะคือเหมือนพอตั้งใจมากๆมากก็จะเครียดแล้วก็คราวนี้มันบางครั้งก็จะเป็น binge eating ด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ ก็ค่ะ
จัดตารางการกินให้ตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ยังไงครับ
เออไม่ได้ในลักษณะที่ว่า ปกตินะคะทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะแล้วโบไม่สามารถที่จะ
ครับ
เลือกอาหาร
เลือกอาหารได้ครับ
ได้คือทำกับข้าวไปได้ตลอดนะคะเพราะว่าทำงานหนึ่งคือไม่เป็นเวลาเราก็ออกนอกสถานที่อยู่บ่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
เราจะโยนกับข้าวไปกินมันจะไม่สะดวกอะค่ะ
ครับ
ฉะนั้นมื้อเช้าจะเป็นมื้อที่กินดีอะค่ะแต่ว่ามื้อกลางวันเนี่ย
ก็ทานที่บ้านไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทำที่บ้านไปบ้างหรือว่าบางครั้งก็คือส่วนใหญ่มื้อเช้าจะเป็นไข่ต้ม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสักสองฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยได้กินแป้งช่วงเช้าอะค่ะก็จะเป็นนมถั่วเหลืองบ้างสลับกันแบบเนี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยว
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้คือไม่ถูก
ค่ะ อ่าค่ะเนี่ยอยากจะไม่แน่ใจว่าต้องจัดอย่างไรอะค่ะ
คือมื้อเช้าเนี่ย แป้งจำเป็นอย่างมากในมื้อเช้าทำไมครับ
ค่ะ
ทำไม เพราะว่า ตอนที่เราเข้านอนจนตื่นนอนเนี่ย ร่างกายไม่ได้รับแป้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ย ร่างกายควรจะได้รับแป้งแล้ว เพราะว่าร่างกายใช้พลังงานจากแป้ง ในการดำรงชีวิต การเดิน
ค่ะ
การนั่ง การขึ้นบันได การขับรถ การอะไร นี่คือใช้พลังงานจากแป้ง ถ้าเราไม่ให้แสดงว่า ร่างกายขาดพลังงานจากแป้ง
ค่ะ
พอเราทานอะไรเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะเก็บ เก็บ เก็บไปเป็นพลังงาน เพื่อให้ไปชดเชยพลังงานแป้ง
ค่ะ
นั่นคือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักตันแล้วก็ไม่ลง
อืม
จะทานผักอย่างเดียว
ค่ะ
ร่างกายก็จะไม่ขับอะไรออกมา ก็จะเก็บ เก็บ เก็บไปเพื่อทดแทนเป็นพลังงานแป้งให้ได้
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะแล้วเราแล้ว
ทุกทุกคนจะหลงว่า โอเค ตอนเช้าไม่สะดวกไม่ทานแป้ง ไม่ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยเนี่ย ผมแนะนำว่า อะโวคาโด ผสม
ค่ะ
ผสมเนยถั่ว
ค่ะ
ทาขนมปังไปหนึ่งแผ่น แล้วก็ประกบกันเลย แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลย พรุ่งนี้เช้าตื่นมา เอาขึ้นรถ ทานในรถยังได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็แกะไข่ต้มไว้สองใบก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่คือมื้อเช้า
ค่ะ
ผักก็อาจจะเป็นข้าวโพด อาจจะเป็น อ่า อ่า ผักอะไรก็ได้ที่เราสะดวก อาจจะเป็นมะเขือเทศอะไรก็ได้
ค่ะ
แค่นี้ มื้อเช้าก็สมบูรณ์แล้วครับ ผมไม่เห็นด้วยที่จะไปทานนม เพราะว่านมคือ อย่าง อย่างเงี้ย คนที่ลดน้ำหนักแล้วตันเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ทานนม นมจืดได้ไหม น้ำเต้าหู้จืดได้ไหม ถ้าถามผม ผมบอกไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราลดน้ำหนักแรกๆโอเคทานนมทานนมจืดหรือน้ำเต้าหู้จืดน้ำหนักลง
ค่ะค่ะ
แต่พอเราลงมาสักพักแล้วมันตันแล้วไม่ได้แล้วครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละมันส่วนมาก
ช่วงเช้าจะต้อง
ส่วนมากคนจะอ่า
ค่ะ
เข้าใจผิดตรงนี้ว่าโอเคเราไม่ไม่ทานข้าวนะตอนเช้าเราทานนมจืดแทนไม่ได้ครับไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ครับ